คลิปนี้มานำเสนอการเก็บเอวกระโปรงยีนนะคะ เก็บเอวแล้วเก็บถึงปลายขาปลายกระโปรงชายเลยนะคะ เราก็มาทำการเลยค่ะ ข้างบนเก็บประมาณนิ้วหนึ่งสี่นะคะ พี่น้องนิ้วกว่าค่อยก็จะตัดขอบนี่เราจะตัดออกครึ่งกึ่งกลางเลย แต่ตัวกระโปรงอ่ะ เราจะตัดพอพอตรงนี้เลยนะคะ ถ้าเบิ่งค่ะ นี่เราเราตัดขอบออกซะก่อน เลาะขอบออกซะก่อนค่ะ เพราะเราจะทำการต่อขอบ เท่าตัวกระโปรงที่เราเก็บเข้านะคะ เราจะเลาะขอบออกไว้ต่างหาก เฉพาะช่วงช่วงนี้แหละค่ะ ช่วงที่เก็บนะพี่น้อง คลิปนี้ยาวหน่อยนะคะ ดูให้จบเลยค่ะเด้อ นี่เราจะตัดตรงตะเข็บนี่เลยชิดเลย เพราะว่าเขาจะเก็บประมาณอีกครึ่งนิ้วอะค่ะ ข้างหนึ่ง แต่ข้างล่างจะเก็บเยอะหน่อยเขาบอก เราก็จะเจียดเจียนออกมาเจียดออกมาอีกนี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะตามรอยชอล์กเขา เนี่ย เราก็จะมาทำการต่อชิ้นตัวกระโปรงก่อนนะคะ ต่อกระโปรงให้ตรงกันแล้วก็ทับคิ้วให้เรียบร้อยนะคะ พี่น้อง แล้วตัวเอวเราจะเก็บไว้ต่อทีหลัง ตัวขอบเอวอะนะคะ วิธีการก็ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าลูกค้าชอกมาแบบนี้เขาหลวมมากเขาบอก แต่เราก็เก็บตามเขาชอกมานะคะ คลิปนี้ถ้าพี่น้องชอบหรือว่าได้ประโยชน์อะไรก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามให้ด้วยนะคะ อันนี้เราก็จะนำไปโค้งแล้วค่อยมาทับคิ้วนะคะ เปิดดูว่ามันตรงไหม ตรงเป๊ะจ้ะ เนี่ยค่ะ ทับคิ้วเลยค่ะ ทับคิ้วตะเข็บสองเส้นหมุนซะหน่อยเพราะว่าตรงตะเข็บนี่หนามากนะคะ ทับตะเข็บสองเส้นแล้วก็มาทำการต่อเอวเลย ทุบสักหน่อยจ้า ชายกระโปรงก็หนาเหมือนกันเพราะเป็นตะเข็บ เอาคลิปดีๆแบบนี้มาปันพี่น้องได้ชมกันซุมื้อซุเวนละจ้า ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติดตามได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ เนี่ย เอาเสร็จออกมาแล้วเราจะมาทำการต่อขอบกันเลยจ้ะ วัดขอบค่ะ เอาตัวชิ้นขอบนี้ให้มันตรงกับตะเข็บกึ่งกลางตะเข็บเราจะมาร์กไว้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน นั่นแหละค่ะ คือเส้นที่เราจะต้องต่อ ฟากนั้นเหลือเยอะกว่า เนี่ย เราก็จับจัดแจงให้มันได้ที่ค่อยมาต่อนะคะ เราจะแบะออกมาให้หมดเลยตะเข็บตรงนั้นข้างในนั้นขอบนั้นนะคะ มาออกมาแล้วจะเป็นยังไงคอยดูนะคะ อย่าอย่าเพิ่งไปก่อนนะ ดูก่อนให้จบก่อนจ้ะ จัดแจงขอบให้ตรงกันนะคะ แล้วเราก็จะมาพับอันนี้ พับจัดแจงให้มันตรงกันข้างล่างกับข้างบนนะคะ ไม่งั้นมันจะหลุดนะคะ เราต้องจัดแจงข้างล่างด้วยให้ดีๆ ขอบเอวให้ดีๆ ช่วงนี้มีแต่งานกระโปรงหรือว่ากางเกงเก็บเอวทั้งนั้นเลยค่ะ ช่วงมาจากบ้านนี้เป็น ยี่สิบสามสิบ ตัวแล้วนะคะ เฉพาะเก็บเอวยีน แบบนี้ด้วยลูกค้าต้องการนะคะ แต่เข็บข้างเราจะไม่ต่อนะคะ เราจะไม่ไปเก็บตรงนั้นเพราะอะไรรู้ไหม มันมีเป๊กนะคะ ตรงนั้นมันเป็นเหล็กแข็ง เราไม่อยากจะทำลายของลูกค้าเอาไว้ ยังไว้เหมือนเดิม เราจะเก็บตรงนี้ค่ะ ถ้าเก็บแล้วมันยังดูดีอยู่ เราก็สามารถเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะ คลิปนี้มันก็ใกล้จะจบแล้วนะคะ เสร็จแล้วจ้ะ เอามาให้พี่น้องได้เบิ่งกัน ปีนออกมาเบิ่งดูบ้านนี่ เป็นยังไง